พวกเราเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
เราก็ขายลำบากอะไรเงี้ย
กระทบด้านไหนบ้างอะพี่ถ้ามันจะกระทบอะ
ก็เรายังไม่รู้รายละเอียดไงว่ามันจะต้องซื้อแบบไหนอะไรแบบไหนไง
อืม อืม
เพราะเรายังไม่ยังไม่รู้รายละเอียดไงเพียงแต่ว่าเราถามเขาเฉยๆว่ารู้ไหมไอ้ไอ้หวยอะไรเนี่ย
ครับ แอล หกเนาะ
เพราะเราก็ไม่เข้าใจไงเรายังไม่เข้าใจว่าเป็นเป็นแบบไหน
แอล หก ก็คือล็อตเตอรี่ทั่วไปปกตินี่แหละเพียงแต่ว่าเขาไปเพิ่มจำนวนเกินไปตอนนี้มันก็ล้นตลาดอยู่แล้วค่ะเลขตอนนี้ล้นมากเลยเนี่ยเหลืออย่างเงี้ยเกือบทุกงวดเลย
อืม อืม
เออจากไม่เป็นหนี้ตอนนี้เป็นหนี้อยู่สองล้านแล้วอ่ะ
อืม คือเอาง่ายๆเลย แอล หก ไม่มีผลกระทบ
ไม่มีค่ะเพราะว่ามันแค่เปลี่ยนจากไอ้ข้างในนั้นจากเป็นกระดาษแล้วไม่เป็นกระดาษแค่นั้นเองมันก็คือล็อตเตอรี่ธรรมดา
ครับ
จ้ะแต่ว่าเขาเพิ่มจำนวนนี่แหละมันเป็นปัญหา
นี่แหละครับเป็นเสียงสะท้อนจากผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อาจจะมีทั้งคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องของสลาก แอล หก ที่ประกาศออกมานะครับแต่ที่ทุกคนพูดตรงกันก็คือพวกเขากังวลผลกระทบต่อการขายสลากแบบกระดาษนะครับทั้งเรื่องของราคารับซื้อและยอดขายที่จะลดลงอีกครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่มีการขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ทำให้ยอดขายมันลดลงครับบางงวดเนี่ยลอตเตอรี่เหลือเยอะคนขายต้องเป็นคนที่เก็บเอาไว้เองนะครับ
แน่นอนพอเกิดความสับสนหรือว่าความไม่เข้าใจนะคะทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็มีการออกจดหมายค่ะไปเชิญผู้ค้าสลากมาพูดคุยและทำสัญญาตัวแทนจำหน่ายสลาก แอล หก พร้อมชำระเงินค่าฉลากในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้โดยพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลชี้แจงนะคะว่าสลาก แอล หก ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าสลากดิจิทัลที่ขายบนแอปเป๋าตังราคาใบละ แปดสิบ บาทเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเป็นการเพิ่มความคล่องตัวในการบริหารจัดการไม่ต้องรอโควต้าจากผู้ค้าสลากใบที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ต้องสแกนสลากใบลงไปในระบบดิจิทัลสามารถทำได้ทันทีและที่สำคัญมีกฎหมายรองรับอย่างถูกต้องด้วยค่ะ
อธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับคือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยแต่ละงวดการออกสลากทั้งแบบใบและก็ดิจิทัลนะครับผลิตออกมาจำหน่ายรวมกันหนึ่งร้อยล้านฉบับครับแล้วก็เป็นสลากดิจิทัลประมาณ สิบเก้าล้านสี่แสนฉบับแต่ที่ผ่านมานะครับการจะนำสลากเข้าระบบดิจิทัลจะพิมพ์สลากออกมาก่อนครับแล้วก็ค่อยสแกนเข้าระบบซึ่งก็มีทั้งเสียงบประมาณด้วยนะครับเสียค่าจัดพิมพ์ด้วยใช้บุคลากรเยอะแล้วก็เสียเวลาด้วยแต่การปรับเปลี่ยนมาเป็นสลาก แอล หก แต่ละงวดเนี่ยจะผลิตสลากออกมาจำหน่าย หนึ่ง ร้อยหนึ่ง ล้านฉบับนะครับก็เพิ่มเติมจากเดิมเนี่ยหนึ่งล้านฉบับเป็นสลากใบ แปดสิบ ล้านฉบับครับแล้วก็เป็นสลากดิจิทัล ยี่สิบเอ็ด ล้านฉบับหรือหากความต้องการมันมากก็สามารถจะขยายกรอบสลากดิจิทัลได้มากถึง สามสิบ ล้านฉบับนะครับซึ่งสลากทั้งหมดเนี่ยจะเข้าระบบดิจิทัลในทันทีไม่ต้องไปพิมพ์ออกมาเป็นใบหรือรอการตัดโควต้าจากผู้ค้าสลากรายอื่นๆนะครับ
แน่นอนอย่างที่คุณอนุชาบอกนะคะว่าผลกระทบที่ผ่านมาเนี่ยเสียงบประมาณเสียเวลาใช้บุคลากรในการสแกนสลากใบเข้าสู่ระบบดิจิทัลข้อดีของการปรับเป็น แอล หก ก็คือช่วยลดขั้นตอนช่วยลดงบประมาณในการจัดพิมพ์สลากแล้วก็เพิ่มจำนวนสลากได้ตามความต้องการเป็นการแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคานอกจากนี้สำนักงานสลากเขาก็ปรับวิธีการจัดสรรรางวัลสลาก แอล หก แบบผันแปรค่ะคือเขาบอกว่าถ้าคนถูกรางวัลสลาก แอล หก จะได้รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมซื้อเลขเดียวกันหกหลักเนี่ยสามสิบใบก็จะได้รางวัลหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทคือสามารถเลือกเลขได้แล้วเลขก็จะมีให้เลือกมากยิ่งขึ้นกรณีที่ขายสลากหมดทุกใบเนี่ยจะได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบล้านรางวัลจะเริ่มตั้งแต่งวดนี้วันที่หนึ่งตุลาคมคุณผู้ชมลองเข้าไปดูในแอปเป๋าตังเนี่ยค่ะเราจะสังเกตว่าแอปเป๋าตังของเราตอนนี้พอเปิดสลากดูจะเห็นสัญลักษณ์ แอล หก บนสลากที่คุณผู้ชมซื้อเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนสลาก เอ็น สาม นะครับหรือที่เรียกกันว่าสลากดิจิทัลสามตัวที่จะออกมาเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหาหวยใต้ดินตอนนี้ยังไม่นำออกมาจำหน่ายนะครับเนื่องจากว่าทางบอร์ดของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยต้องการจะทยอยเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็โครงสร้างการจำหน่ายสลากโดยที่ไม่ให้ไปกระทบกับผู้ค้าสลากแบบเดิมมากจนเกินไปครับ
มีคุณผู้ชมในไลฟ์ YouTube นะคะถามว่าตกลงตอนนี้ไม่มีการกำหนดจำนวนเพดานฉลากใช่ไหมคือจริงๆตอนนี้เขากำหนดเอาไว้ว่าไม่เกินยี่สิบเอ็ดล้านใบถ้าเป็นฉลากดิจิตอลแต่ถ้าเป็นแบบพิมพ์ก็คือแปดสิบล้านใบ
อืม ครับ อืม
แต่กรณีที่ถ้าวันหนึ่งมีคนเข้าไปซื้อสลากดิจิตอลมากขึ้นความต้องการมากขึ้นขยายกำลังได้ไปจนถึงสามสิบล้านใบ
อืม
ดังนั้นเราไม่ต้องไปแย่งซื้อหรือบางทีเนี่ยเราไปทำบุญเรารู้สึกอยากได้เลขนี้เราจะรู้สึกว่าแพงเป็นพิเศษ
ครับ อืม
เข้ามาดูในดิจิตอลเราจะได้ในราคาแปดสิบบาท
อืม
ซึ่งจะส่งผลดีกับผู้ซื้ออีกด้วย
ราคาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นชุดไหนเลขไหนก็ราคาเดียวนะฮะ
ค่ะ อืมสามารถเลือกเลขได้นะคะ
ครับ